คุณผู้ชมเคยเห็นตะกรุดหนึ่งดอก แต่ว่าจานยันสองแบบไหมครับ เป็นการจานพระยันทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน แถมยังอุดผงซะอีกแน่ อ้าว เป็นตะกรุดอะไรเราไปชมในคลิปนี้ครับ www.samulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญา ปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ ขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป สำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักมากราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง แห่งภาคอีสาน โดยเฉพาะแดนดินถิ่นฐานอีสานใต้ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ ซึ่งพระเกจิอาจารย์ด้วยกันให้ความเคารพนับถือเรียกขานท่านว่าพ่อใหญ่หรือหลวงปู่ใหญ่ ซึ่งท่านก็คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ผาดทิติปัญโย หรือว่าพระครูวิบูลย์ปัญญาวัฒน์แห่งวัดบ้านกรวดครับ หลวงปู่ผาดฉายาของท่านที่พระเกจิอาจารย์โดยทั่วไปให้ความเคารพนับถือ เรียกขานท่านว่าหลวงปู่ใหญ่หรือพ่อใหญ่ แม้แต่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ ก็ให้ความเคารพนับถือท่าน หลวงปู่คีวัดศรีลำยอง หลวงปู่หงวัดเพชรบุรี หรือแม้แต่หลวงปู่ฤทธิ์แห่งวัดชนประทานราชรังสฤษฎิ์ก็ให้ความเคารพนับถือเรียกขานท่านว่าพ่อใหญ่หรือหลวงปู่ใหญ่ด้วย พระเดชพระคุณหลวงปู่ผาดแห่งวัดบ้านกรวดนั้นท่านเป็นพระสงฆ์ซึ่งเพียบพร้อมด้วยวัดปฏิบัติ เชี่ยวชาญเรื่องพระเวททางด้านเวทมนต์คาถาตำรับตำราไสยเวทไสยศาสตร์ต่างๆตำราพุทธคมต่างๆ เหตุเพราะว่าท่านได้เดินทางไปศึกษาตำรับตำรากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในสมัยนั้นท่านศึกษาไปจนถึงจังหวัดอุดรมีชัย แล้วก็ไปศึกษาวิชาทางด้านพุทธาคมที่ ประเทศเขมรแน่ครูบาอาจารย์ท่านมีความรู้มีความเชี่ยวชาญ ครูท่านบางองค์บางคนก็เป็นฤาษีนะครับ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นพระฤาษีบางองค์ก็เป็นพระอริยสงฆ์ ด้วยเหตุนี้หลวงปู่ผาดท่านจึงมีความรู้ในพระเวทวิทยาคมเป็นอย่างสูง ขนาดที่ว่าพระเกจิอาจารย์ด้วยกันยังให้ความเคารพนับถือท่านว่าเป็นพระเถราจารย์ ผู้รู้รัตตัญญูยาวนาน และมีวัดปฏิบัติสมควรแก่การเคารพกราบไหว้โดยแท้ มีพลังจิตสูงส่ง มีเวทวิทยาคมซึ่ง ยากที่จะหาผู้ใดเปรียบเสมือนได้ กล่าวสำหรับวัตถุมงคลซึ่งเป็นตะกรุดสุดขลังของหลวงปู่ผาดแห่งวัดบ้านกรวดในคลิปนี้ ยินดีนำเสนอตะกรุดพระลักษณ์หน้าทอง ซึ่งสร้างในราวปีพุทธศักราช 2555 นะครับ ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองดังที่ท่านเห็นรูปนี้มีรอยจานอักขระพระยันต์พระลักษณ์หน้าทองที่ด้านนอก ส่วนด้านใน มีจานพระยันต์นางอกแตกนี่ถือว่าเป็นสุดยอดตะกรุดตำรับเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์ของแดนดินถิ่นอีสานใต้ แดนดินถิ่นสวย ถิ่นเขมร บายน ผู้มีเวทวิทยาคมสูงส่งเลยทีเดียวครับท่าน แฝงวิชาไว้ถึง2วิชาคือตะกรุดดอกนี้นะ นอกจากจะชื่อตะกรุดพระลักษณ์หน้าทอง เพราะจานพระยันต์พระลักษณ์หน้าทองตำรับเต็ม ตามเวทวิทยาคมทางสายเขมร ของเขมรนี่หลายๆท่านที่เล่นทางด้าน ไสยเวทไสยศาสตร์ศึกษาพุทธาคมก็ย่อมจะทราบดีนะครับว่ามีความแรง มีความรุนแรง มีความเฉียบขาด มีอิทธิคุณเข้มขลังปานใด บางคนเคยได้ยินไหมครับ ที่เขาบอกว่าถูกคุณไสยถูกของเขมรเนี่ยของเขมรนี่แรงนะครับ หาคนที่จะถอดจะถอนยากเต็มที แล้วก็มีอิทธิคุณ ถ้าพระเกจิอาจารย์เสกดีเสกเป็นเสกหนุนได้ ก็จะเป็นสายขาว สายขาวนี่ดี เพราะว่าแรงด้วยพลังของเวทวิทยาคมทางด้านเขมรบายนอยู่แล้วนะ แรงเร็วกว่าปกติ แต่ถ้าไปพวกเดรัจฉานวิชาที่เขาเล่นเขาทำกันนี่ เขามักจะทำของเขมร เพราะว่ามันเสกขึ้นเร็วเห็นผลไวว่ากันอย่างนั้น ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองดอกที่ท่านเห็น โอ้โห มีใส่หลอดตะกรุด มีเลี่ยมพกพาให้เรียบร้อย มีห่วงให้เรียบร้อยเลย อันนี้คือตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองดอกครู อ้าว ดอกครูเป็นอย่างไร ก็ดอกครูคือลงพระยันต์พระลักษณ์หน้าทองด้านนอก แล้วพระยันต์นางอกแตกด้านใน นะสองพระยันต์แล้วนะครับ พระลักษณ์หน้าทองกับนางอกแตกโอ้โห เอาเป็นเมตตามหาเสน่ห์กันแบบชนิดเฉียบขาดรุนแรงกันเลยว่ากันอย่างนั้น ยังไม่พอ หลวงปู่ท่านให้พอกผงอุทลุม แล้วก็ ให้ เคลือบหรือว่าให้ผสมด้วยน้ำมันช้างตกมันแทงงาด้วยนี่เข้าใจว่าจะเป็นกลเม็ดเคล็ดลับทางด้านชนเผ่าส่วยของเรานะครับอีสานใต้ชาวส่วยสุรินทร์บุรีรัมย์นี่ท่านมีความรู้ทางด้านหมอประกำช้างเพิ่มขึ้นมาอีกแขนงหนึ่งด้วยหลวงปู่ผาดท่านก็เลยให้ใส่มาให้ครบแปลความตามนัยยะก็คือตะกรุดดอกเนี้ยที่เป็นดอกครูเอาสังเกตว่ายังไงเดี๋ยวผมไปช้าๆคำว่าตะกรุดดอกครูคือตะกรุดที่เลี่ยมให้พร้อมมาจากทางวัดนี่แหละครับเลี่ยมใส่หลอด เป็นหลอดพลาสติกนะเป็นหลอดแก้วพลาสติกเนี่ยแล้วก็มีที่แขวนให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็นตลับ ตะกรุดให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ที่สำคัญคือมีตัวต่อคำว่าดอกครูเป็นจุดสังเกตตะกรุดมีหมายเลขนะครับแล้วก็มี การกดโค้ดต่อโค้ดลงไปด้วยนี่ตะกรุดดอกครูมีความเข้มขลังถึง4แบบ4อย่างนั่นก็คือ 1. พระยันต์พระลักษณ์หน้าทองเป็นพระยันต์เอกทางด้านเสน่ห์เมตตาทั้งสายเขมรส่วยบายน 2. ลงจานพระยันนางอกแตกด้านในด้วยตำรับตำราเขมรส่วยบายนเหมือนกันของเขมรหลวงปู่ผาดทำทั้งทีทำให้ดีทำให้มันเป็นของขลังทำฝากฝีมือฝากชื่อพระเกจิชลาฝากชื่อที่ครูบาอาจารย์พระเกจิโดยทั่วไปท่านเรียกขานกล่าวขานหลวงปู่ผาดว่าเป็นพระอาจารย์ใหญ่เป็นพ่อใหญ่นี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับพระยันสององค์เอกพระยันทางด้านเสน่ห์อย่างที่ผมกล่าวแล้วอุดผงอุดทลุมด้วย ผงอุดทลุมดีอย่างไร อันนี้ก็ต้องเป็น ใส่ในตะกรุดทางด้านมหาเสน่ห์ก็ต้องเป็นผงทางด้านมหาเสน่ห์จริงแท้แน่ชัดอยู่แล้วครับกลเม็ดเคล็ดลับครูบาอาจารย์ท่านทำท่านแฝงเอาไว้นอกจากนี้ยัง ผสมด้วยน้ำมันช้าง ตกมันช้างแทงงาช้างเสียงาก็น่าจะเป็นน้ำมันตัวเดียวกันละครับหมายความหมายว่า มีพลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์สูงขนาดช้างยังยอมเสียงาได้น่าจะเป็นลักษณะในรูปแบบนั้นตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของหลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวดนี่อุดผงอุทลุมทำครั้งแรก หลวงปู่ผาดเนี่ยเวทวิทยาคมท่านสูง มนต์คาถาเมตตาท่านแรงนักจะไม่แรงได้อย่างไรล่ะก็ท่านสืบมนต์เมตตามหาเสน่ห์มาจากครูสวยหมอประกำช้างยุคเก่าที่ปราบได้แม้ช้างตกมันดุร้าย เมตตาแรงสยบช้างตกมันได้นี่ไม่ธรรมดานะ ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวด ดอกเล็กๆพกง่าย แต่ร้ายแรงฤทธิ์เหลือทางด้านเมตตา มหาเสน่ห์ แรงแบบไหนแรงสุดใจ พุทธคุณนั้นยันพระลักษณ์หน้าทอง เป็นยันเอกทางด้านมหาเสน่ห์เมตตา เป็นพระยายัน เรียกว่าเป็นใหญ่กว่ายันทั้งหลายทั้งปวงทางด้านมหาเสน่ห์ ยันไหนๆก็แรงไม่เท่า ยิ่งดอกที่หลวงปู่ผาดท่านทำเนี่ย ท่านเห็นนะครับ ลงยันครูใหญ่เลยนะ จะเห็นว่า จานเยอะ จานแน่น จานแทบจะทะลุแผ่นเลย รอยจานแต่ละดอกแน่นๆ ปึกๆ ทั้งนั้น พระลักษณ์หน้าทองด้านนอก ลงยันนางอกแตกด้านใน อันนี้เคล็ดลับ พระลักษณ์หน้าทองท่านลงด้านนอก ยันนางอกแตกท่านลงด้านใน พุทธคุณยิ่งทบทวีเข้าไป เป็นมหาเมตตาใหญ่ มหารักใหญ่ มหาหลง ปรงใจ จับจิต จับตา จับจิต บิดใจ คลั่งไคล้ไหลหลง เป็นร้อยเท่าพันทวี ตะกรุดดอกครูเหมือนผมบอกท่านแล้วนะครับ จานสองด้านเลย จานด้านนอก จานด้านใน นอกจากนั้นอุดผงอุดทลุม แล้วก็น้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันช้างแทงงา แล้วก็เลี่ยมพร้อมให้ท่านเอาไปใช้นี่เลี่ยมเดิมมาจากวัดเลี่ยมเก่าเลี่ยมก่อนที่เขาจะนิยมเลี่ยมเป็นกรอบสวยๆแพงๆกันซะอีก อ้าว แล้วดอกนี้ไม่เลี่ยมล่ะ ดอกนี้ก็คือตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองเหมือนกันล่ะครับ แต่มิใช่ดอกครู เป็นดอกที่ให้ท่านทำบุญโดยทั่วไป สังเกตได้อย่างไร อ้าว ก็ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองที่ไม่ใช่ดอกครูก็ไม่ได้เลี่ยมมาให้ไงล่ะครับ แล้วก็ในตัวตะกรุดเองก็ไม่ได้ต่อโค้ดคำว่าดอกครู แต่ว่าอุดผงอุดทลุมเหมือนกัน เฉกเช่นเดียวกัน อุดผงผสมว่าน น้ำมันช้างแทงงาช้างเสียงาเหมือนกัน อ้าวเหตุเพราะว่าอะไรล่ะถึงมีดอกครู แล้วก็ดอกที่ให้ทำบุญโดยทั่วไป เหตุก็เป็นเพราะว่าคนบางคนตั้งเนื้อตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์เขาต้องการของดีของแรง เอาไว้เพื่อช่วยหนุนกำกับวัตถุมงคลที่ตัวเองสร้างตัวเองเสก ก็จำเป็นจะต้องมีดอกครูหรือว่าแรงครูคอยกำกับเกื้อหนุน ส่วนดอกที่ให้ทำบุญโดยทั่วไปนี่ก็สำหรับปุถุชนใช้โดยทั่วไป แต่ตะกรุดของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดทุกดอกต่อโค้ดและก็หมายเลขเป็นสำคัญเอาไว้นะครับ เรื่องพระพุทธคุณอย่างที่ผมบอกไปว่าทางด้านเสน่ห์เมตตาของเขมรนี่แรงนักหนา คนเล่นคุณเล่นไสยเล่นพุทธามหาเวทมหาอาคมต่างๆก็จะรู้จะทราบว่าของเขมรนี่อย่าไปยุ่งกับเขาเพราะว่าถ้าเรามีเวทมนต์คาถาวิทยาอาคมไม่สูงส่งทัดเทียมกับเขาคัดออกยากแล้วยิ่งจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเขาด้วยนี่เขมรโบราณตำนานเก่าแก่มีมาตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณ ของแขกอีกอย่างหนึ่งของแขกนี่ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเพราะของแขกนี่มันเร็วรวดเร็วรุนแรงแต่ไม่เป็นไรหรอกครับหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดท่านเสกท่านสร้างท่านทำของดีให้ทั้งทีเนี่ยท่านบรรจงทบทวี คูณเข้าไปเอามหาเสน่ห์มาคูณกับมหาเสน่ห์เอาเมตตามาคูณกับเมตตาสร้างเป็นตะกรุดพระลักษณ์หน้าทอง อุดผงอุดลุมแล้วก็น้ำมันว่านแล้วก็จานพระยันถึง2ดวง2องค์ให้ส่วนที่ไม่ใช่ดอกครูจานพระยันพระลักษณ์หน้าทองให้ด้านเดียว ไม่มีพระยันนางอกแตกท่านเช่าบูชาไปจากวัดหรือว่าที่ท่านมีอยู่แล้วเอาลองแหมผมจะบอกให้ท่านแกะตะกรุดดูก็กระไรอยู่แต่ขอให้เชื่อเถอะครับว่า ถ้าเป็นดอกครูที่ท่านจานสองด้านเลยหรือว่าใครจะลองแกะตะกรุดดูก็ได้นะครับก็จะเห็นอย่างที่ปากผมบอกนี่แหละทนายชาติราชครูศึกษามาก่อนของเสน่ห์ผมเล่นมาก่อนอ้าวอีกอย่างหนึ่งผมลืมไปนะผมลืมบอกท่านไปว่ามีส่วนผสมมวลสารของครูคฤหัสถ์คืออาจารย์เปล่งบุญยืนด้วยนะครับที่ ผสมมาในมวลสารทำเป็นผงอุดตะกรุดดอกนี้แหมผมเห็นแล้วผมลืมเลยนะครับนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งแปลว่า ตะกรุดของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนี่ดีนอกดีในดีนอกดีในแน่ละครับเพราะว่ามีพระยันสองด้านนี่สำหรับดอกครูนะส่วนดีในก็หลวงปู่ท่านปลุกเสกผงดีอ้าว หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนี่เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ย้ำอีกนิดนะ ครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ด้วยกันให้ความเคารพนับถือเรียกขานว่าพ่อใหญ่หลวงปู่ใหญ่ ไม่ดีไม่เก่งได้ยังไงล่ะครับสายเขมรสายสุรินทร์สายบุรีรัมย์นี่ถ้าไม่เก่งเป็นพระเกจิอาจารย์ไม่ได้นะครับเพราะลำพังผมจะบอกว่าเพราะลำพังคนธรรมดาหมอธรรมหมอบ้านทั่วไปนี่เขารู้อักขระเลขยันต์พระเวทพระมนต์กันอยู่แล้วพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังในพื้นถิ่นนี้ในภูมิภาคนี้ก็จะต้องมีเวทวิทยาคมสูงกว่ามากกว่าเหนือกว่าหมอธรรม มากกว่าหมออักขระหมอธรรมต่างๆหมอพื้นบ้านต่างๆมากต่อมากนักจนถึงขนาดหมอธรรมนี่ให้ความเคารพยกย่องนับถือศรัทธาจนถึงขนาดครูบาอาจารย์โดยทั่วไปให้ความนับถือศรัทธานี่แหละครับพระเดชพระคุณหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวด เป็นของดีวันนี้แนะนำของดีคือตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองมีทั้งดอกครูกับดอกทำบุญโดยทั่วไปแล้วแต่ท่านจะสนใจใฝ่หาเกิดศรัทธาประสาทะแบบไหน เกิดต้องการวัตถุมงคลรูปแบบใดอ้าวแล้วแต่ท่านครับวันนี้ผมมีหน้าที่แนะนำของดีให้ท่านแล้วท่านจะไขว่คว้าหาเอาอย่างไรก็สุดแล้วแต่ใจแต่อำนาจแต่บุญแต่วาสนาของท่านสำหรับคลิปนี้อ้าวหมดเวลากันทีนะครับคลิปหน้าว่ากันต่อจะมีวัตถุมงคลใดๆเข้มขลังประมาณไหนมานำเสนอท่านอีกก่อนจะจากกันไปกราบเถอะครับไหว้เถอะครับขอร้องเถอะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทนายชาติตัวน้อยๆคนนี้ได้มามีกำลังใจในการรังสรรค์สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆให้กับทุกๆท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณที่เกื้อกูลกันมาโดยตลอดขอบพระคุณจากใจจริงครับผมทนายชาติราชครูสวัสดีครับ